สวัสดีค่ะ FC นะคะ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี YouTube ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ FC น้องหลาน้ำเด้อค่ะนะคะ ทุกทุกท่านเนาะมานั่งคุยคือเก่าเด้อค่ะนะคะ อยากคุยอยากคุยนะคะ เพราะว่า FC หลายคนนะคะทักมาหาพลอยนิสานะคะพลอยนิสาต้องพูดนะต้องต้องพูดนะว่าแต่เด็กไม่ดีไม่ดีนะคะ พี่พลอยก็เลยจิบมาพูดมาคุยนะคะ มาทักทาย FC ทุกๆท่านเนาะอยากบอกนะคะว่า อย่าออกตัวแรง อย่าออกตัวแรง ออกตัวกำลังพอดีพอดีนะคะ รู้บ้างไหมน่ะ ที่ว่าออกตัวมาเนี้ยเนี่ย คืออะไร อย่าออกตัวแรงมากเกินไปนะคะ มันไม่ดีนะคะ มันไม่ดีกับตัวเองด้วยนะคะ ไม่ดีกับช่องของตัวเองด้วยนะคะ มันไม่ดีกับช่องของตัวเองด้วย แล้วก็ไม่ดีกับตัวเองด้วยนะคะ อย่าออกตัวแรงมากเกินไป เปิดช่องมาเพื่ออยากรู้ FC ให้ถามและ FC ให้บอก แล้วตัวเองก็อยากจะถามด้วย อยากจะถามด้วย เปิดช่องมาเพื่อน้องหรือเปล่า เพื่อมาเชียร์คำล่าโดยตรงไหม ทำไมไม่เอ่ยถึงคำล่าเลย เห็นแก่ตัวมาก แล้วก็ เอา FC ไปพูด และอีกอย่างหนึ่ง FC บอกให้พลอยนิสาพูด FC เขาดูอยู่ แล้วก็อย่าออกตัวแรงมากนะ คิดว่าจะมาเชียร์น้องล่า คิดว่าจะมาเชียร์อ่าไอ้คำหลาอ่าเอาบอกภาษาลาวนะคิดว่าจะมาเชียร์คำหลา เชียร์บอคือบ่เคยเห็นเอ่ยตือเลย เวลามีเทศกาลเทศกาลหรือว่าน้องจัดกลุ่มปิดอหย่างเนี่ยช่วยกันขายบัตรขายปี้เด้อนะคะ ช่วยกันออกตือแดช่วยกันขายบัตรขายปี้แดนะคะบ่เคยเอ่ยเลยนะคะ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะเว้าอยู่นั่นแหละ แต่คือบ่เอ่ยตือน้องหล่ะ เว้าบ่เป็น บอกว่าเว้าบ่เป็นเว้าบ่เป็นเว้าบ่เป็นก็คือมาอ่านเป็น อยากให้ฟังแค่นี้ล่ะ บอกก่อนเลย สิฟังหรือบ่ฟังก็ตามแต่ FC บอกให้เว้าเด้นี่ บ่สนใจดอก คิดว่ามาเชียร์น้องหล่าคือบ่เว้าฮอดน้องหล่า FC ถามเลย เขาคือบ่เว้าฮอดน้องหล่าเขาหูอยู่เด้อว่าเป็นช่องไหน ให้พิจารณาเอาเองก็แล้วกัน อย่าออกตัวแรงหลาย FC น่ะอยู่นำกันมาเป็นปีๆแล้ว FC น่ะอยู่นำกันเป็นปีแล้ว แล้วก็บ่ต้องไปเว้าหลายดอก ว่าเขาที่ไปช่องไหนช่องใจ FC เขาไปได้ทุกช่อง FC น่ะเขาอยู่เขาอยู่ก็ทุกช่อง YouTube FC เขาไม่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube FC เขาเชียร์นักศิลปิน มาเชียร์น้องคำหลา FC มาเชียร์คำล่าไม่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube FC มาเชียร์ศิลปิน อย่าออกตัวแรงมากนัก บอกให้ฟังแค่นี้แหละ แล้ว FC ทุกคนเนี่ยเขาอยู่กับน้องหลามาเป็นปีแล้ว มีแต่คนนับถือเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีเขามีแต่คนนับถือ FC น่ะ อย่าออกตัวแรงหลาย ตกลงนี่ที่เปิดช่อง YouTube มาทำอะไรเนี่ย มาเชียร์น้องล่าหรือจะมาเอาอ่าคอนเทนต์ มาเอาคอนเทนต์มาเอายอดวิวแล้วก็ไปแม่นบ่ ขนาดไม่ไปแล้วก็ยังไม่พูดถึงน้องล่าสักคำเลยยังไม่พูดถึงคำหลาสักคำเลย ที่เว้านะคะอยากเว้าน้ำแล้วก็ FC บอกให้ถามน้ำ FC บอกให้ถามน้ำแล้วก็อยากที่เว้าน้ำ ใครที่โกรธไม่สนใจไม่ได้สนใจ เขาไม่ได้มาเชียร์ FC ไม่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube FC มาเชียร์ศิลปิน FC มาเชียร์คำหลา อย่าออกตัวแรงหลาย อย่าเรากลับก็ต้องไปว่า FC นำ ไม่ต้องไปพูดถึง FC ว่าทำไมอยู่ช่องคนโน้นช่องคนนี้ทำไมช่องเราไม่เข้าไปอย่างโน้นอย่างนี้จะไปว่าคุณมีสิทธิ์อีหยังไปว่าเขา FC น่ะ จะว่า FC กับบ่ได้โกรธเด้อถ้าถ้าคิดว่า FC ว่าถ้าว่าพลอยนิสาผิดก็บ่ได้ว่าที่โกรธก็บ่เป็นหยังนี่พลอยขอเว้าเลยที่แรกว่าสิบ่เว้าดอกบ่อยากเว้าดอกแต่ก็อยากสิเว้าเขามีสิทธิ์อีหยังในโต FC FC เขาจะไปช่องไหนช่องไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เรา FC อีกอย่างหนึ่งเขาอยู่เขาอยู่กันนำกันมา FC คนนี้นะคะ เขาอยู่นำกันมาเป็นปีๆตั้งแต่น้องลาอยู่บ้านแพงตั้งแต่ไหนเขาหูดี เขาไปทุกช่อง เขาไปเป็นกำลังกายใจทุกช่องก็ใช่ว่าจะไปบอกเขาไปสั่งเขาทำไมไปอยู่ช่องโน้นช่องนี้ทำไมไม่มาช่องหนูช่องหนู ทำ YouTube อะทำให้เป็นหน่อยไม่ใช่ว่ามาเมื่อวานนี้ มาเมื่อวานนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำอยู่นั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละ คำล่าแม้แต่คำเดียวก็ยังไม่เคยเอ่ย ช่วยขายบัตรขายปี้ยังไม่เคยเอ่ยเลยบอกว่าพูดไม่เป็นพูดไม่เป็นอายอายพูดไม่เป็นแล้วจะมาเปิดทำไมช่อง YouTube อ่ะ ถ้าว่าตัวเองเปิดเมมอายไม่กล้าพูดจะมาอยู่กับอ่าไอ จะมาเอา FC บอก คิดว่าจะมาเอา FC แล้วก็ไปใช่ไหม ถามแค่นี้แหละ มันจะมี FC ผู้ใหญ่นะคะเขาพูดมาเลยเขายังไม่กดติดตามทั้งนั้นเขาอยากจะดูก่อนเพราะว่าบางคนเข้ามาแล้วมาเอา FC แล้วก็ไป ไม่ได้เชียร์น้องเลย ที่มาอยู่ตรงนี้ก็เป็น FC ของน้องทางนั้น แทนที่ว่าเออจะพูดเอาชื่อน้องไปพูดบ้างช่วยกันขายบัตรขายอะไรบ้าง FC ของน้องทั้งนั้นเลย อันนี้นะคะ FC เขาจะโกรธพลอยนิสาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาทำไม่ถูก เพราะว่าเราอะเลือก FC เราเลือก FC อยู่แล้ว เราจะเอาคนที่แบบว่า FC ที่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องปั่นน้องแค่นั้นช่อง YouTube เนี่ยเขาไม่ได้มาเชียร์เขาไม่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube เขามาเชียร์น้องคำล่าเขามาเชียร์ศิลปิน FC เขาก็พูดอยู่แล้ว พูดแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่อยากออกตัวแรงมักอย่าจะจะไปห้ามมันทำไม อ่าทำไมอ่า ไม่ช่องไม่เข้ามาช่องเลยไปช่องไปอยู่แต่ช่องโน้นช่องนี้ คุณรู้ไหมว่าเขาอยู่กันมาเท่าไหร่แล้วเป็นปีแล้ว อยู่กันมานานแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะ ที่จะจะมาห้ามให้ไม่ให้เขาเข้าเออเข้าไปช่องโน้นช่องนี้น่ะ FC เขามีสิทธิ์ไปได้ทุกช่อง FC เขาเป็น FC น้องคำล่ามานานแล้ว ช่อง YouTube ทุกช่องเขาไปได้หมด แต่ว่าเขาจะอยู่ช่องใครแค่นั้น ไม่ต้องไปพูดแล้วทำไมไม่มาเลย ออกตัวแรงเกินไป ออกตัวแรงเกินไปนะเขารู้กันหมด เวลาพูดอะไรอ่ะ เวลาคุณพูดอะไรเขารู้หมด สติสติสติมีอยู่ในสมองบ้าง ไม่ใช่ว่า เออ คิดว่าจะมาเอาแบบว่ามาเอา FC ของน้องคำล่าเหรอพูดพูดไปไม่เอ่ยถึงน้องคำล่าสักครั้งหนึ่ง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนี่อยากจะพูดแค่นั้นนะ FC นะคะ นี่นี่พูดให้แล้วนะ FC บอกมาเลยพี่พลอยพูดเลย เพราะว่าผมผมดูแล้วมันก็ใช่ก็ว่างั้นผมดูแล้วมันก็ใช่ ให้ข้อคิดเอาเด้อนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาเออพวกเราเนี่ยพลอยนิสาก็เป็น FC น้องคำล่า ไม่ใช่มาเป็นช่อง YouTube เป็นยกช่อง YouTube ก็จริง แต่ว่าเราก็ช่วยกันเวลาขายบัตรขายปี้ เวลาขายทุกสิ่งทุกอย่างขายทำอะไรก็ตามแก่มีกิจกรรมอะไรแก่ช่วยกันช่วยกันพอนั่นนะคะ เบิ่งช่องผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนะคะ อาจารย์ที่ใครที่มันเพิ่นยังเว้าเลยเพิ่นบอกว่าช่วยกันช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกัน อันนี้ไม่เคยเอ่ยถึงน้องคำล่าเลยสักคำหนึ่งไม่เข้าใจ บอกว่าพูดไม่เป็นพูดไม่เป็น พูดไม่เป็นทำไมอ่านคอมเมนต์ไม่ไม่หยุด เราไลฟ์ทีนึงเขาก็ไม่ได้ให้ไลฟ์เยอะด้วยให้ไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียว นี่สองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไร เกรงใจช่องคนอื่นเขาบ้าง